สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านสมาชิก เพื่อนในกลุ่มชาวริว สมาชิกห้องหวยพ่อครูค้ำคูนพารวย และพี่น้อง FC ชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอ ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้ วันนี้หวยฮานอยเด็ดๆ ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย ได้ กลับมาพบสมาชิก FC ทุกท่าน อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็หวยฮานอยเด็ดๆ ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยก็ เข้าอยู่นะครับ เข้าแต่ไม่ หวือหวาวูบวาบสักเท่าไหร่นะครับ ได้แต่วูบวาบนะครับ ไม่หวือหวาไม่ work ตาม เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ นี่คือข้อมูลของเมื่อวานนะครับ ข้อมูลของเมื่อวานนี้มี แบบนี้ครับ เลขในหัวมุมข้างบนในแถวข้างบนนะครับ คือตัว วางตัววิ่งตัวรูดของแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ ก็ รอบฮานอยเฉพาะกิจเมื่อวานนี้ วางตัววิ่งรูดไว้ที่1นะครับ1ก็มา หลัก10บนนะครับ หลัก10บนนะครับ3ตัวบนออก3 310นะครับ3ตัวบนนะครับออก310 310ตัววิ่งรูดมานะครับ ส่วนตัวคู่เจาะอยู่ในนี้2ตัวล่างออก29นะครับออก29ก็ ตรงนี้ครับตัวนี้ครับ29ออกตัวนี้ มาตัวกลับนะครับ มาตัวกลับ มาตัวกลับที่29นะครับวางให้92นะครับ ก็รอบแรกก็เข้าตัววิ่ง นะครับเข้าตัววิ่งรูดนะครับคือ1นะครับ1ก็มา นะครับ ส่วน รอบที่2รอบฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานฮานอยรอบพิเศษก็ ให้วิ่งรูดที่8นะครับปรากฏว่าไม่เข้านะครับตัววิ่งรูดไม่เข้านะครับ แต่มาเข้าตัวนี้ครับ3ตัวบนออก402นะครับ402ก็ ในเลขวินก็จับได้402 420นะครับ ก็เข้า ในเลขชุดวินนะครับในเลขชุดวินก็มี เข้า0เข้า2เข้า4นะครับถ้าจับคู่3ตัวก็เข้า402นะครับ พ่อครูก็เคยบอกเอาไว้ว่าในเลขชุดวินนี้สามารถจับเข้าในชุด3ตัวได้นะครับ ก็วันนี้ก็มาที่ชุด3ตัว นะครับถ้ามีใครจับนะครับส่วน เลขคู่ชุด2ตัวบนนะครับก็มาตรงๆนะครับในชุดที่ไม่ได้เน้นให้นะครับ มาตรงๆชุดนี้ครับ มาตรงๆ ชุดนี้ชุดที่ไม่ได้เน้นให้นะครับ2ตัวบนตรงๆคือออก402นะครับ เข้าในรอบที่2นะครับ เข้าในรอบที่2ส่วนรอบที่3นะครับรอบฮานอยรอบพิเศษนะครับรอบปกตินะครับ ก็3ตัวบนออกที่3ตัวบนออก399 2ตัวล่างออก64นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเลข64และ94เมื่อวานที่ผ่านมานะครับพ่อครูก็ มีตัวโดดเด่นอยู่ในนี้ชุดเดียวก็คือ94นะครับ เลข9ก็ กลับ หลังหันหัวลงนะครับหันหัวลงกลายเป็นเลข6ไปเสียนะครับน่าเสียดายนะครับ มา64นะครับวางให้94นะครับ น่าเสียดายมัน เลข9ไปกลับเป็นหัวเป็นเลข6นะครับก็ไม่เข้านะครับ ส่วนตัววิ่งรูดก็ไม่เข้านะครับไม่เข้า พลาดไป2รอบไม่เข้านะครับ ส่วนรอบที่3นะครับฮานอย VIP นะครับ3ตัวบนออก213 2ตัวล่างออก91มาออกซ้ำ รอบเดิมกับรอบฮานอยพิเศษนะครับ91ออก2รอบนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนตัว3ตัวบนนะครับ213นะครับมาออกตัวชุดโต๊ดเลยครับ มาชุด3ตัวโต๊ดเลยนะครับ มา ชุด โต๊ดนะครับเมื่อวานนี้มีใครได้ตามถึงรอบ VIP หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีใครได้ติดไว้ทุกชุดหรือเปล่านะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับ ก็แนะนำให้ตามตั้งแต่รอบแรกถึงรอบสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเลขในนี้นะครับ พ่อครูไม่สามารถแยกแยะออกไว้เป็นรอบๆได้นะครับเพราะว่าถ้าแยกแล้วมันเคยมีมัน หลุดมันผิดไปนะครับก็เลยวางชุดเดียวให้ไปไล่ล่ากันทั้ง4รอบฮานอยเลยนะครับ มีสมาชิกหลายคนทักท้วงมาบอกว่าไม่รู้จะเล่นเลขอะไรนะครับ ก็ถ้าไม่รู้จะเล่นเลขอะไรท่านก็ตัดปัญหาไปเลยครับไม่ต้องเล่นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าบางคนถ้าไม่เข้าใจในวิธีเล่นเลขฮานอยนะครับก็จะทำให้ งงทำให้ไม่สามารถที่จะ นำข้อมูลไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับไม่เล่นแล้วเป็นดีที่สุดนะครับ ไม่เล่นแล้วจะเป็นดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้เปลือง ทุนทรัพย์ของเราไม่เปลืองตังค์นะครับ ส่วน หวยลาวพัฒนาก็ไปรอลุ้นในคลิปต่อไปนะครับ ต่อมาก็เราจะมาวางตัวเลขกันนะครับ จะมาวางตัวเลขกันในรอบต่างๆนะครับพ่อครูจะวางให้ไว้ดังนี้นะครับ จะวางให้ไว้ดังนี้นะครับ วันนี้ถ่ายทำตอนช่วงกลางคืน ดึกไปหน่อยนะครับช่วงตีหนึ่งแล้วนะครับ แต่ ในระบบแสงสีเสียงไม่พอ แสงไม่พอนะครับความสว่างไม่ เต็มที่นะครับต้องขออภัยนะครับ วันนี้เลขชุดวินนะครับเลขชุดวินให้ จับใน3ตัว ไล่ได้เหมือนเช่นทุกวันนะครับจะวางชุดวินให้ก็คือ จะวางเลขชุดวินให้ก็คือ0 1 2 4 6 เลขในชุดวิน5ตัวนี้ สมาชิกสามารถนำไปจับคู่วิน3ตัวได้นะครับ อาจจะ3ตัวแตกได้อีกนะครับ เหมือนเมื่อวานนี้ก็เข้าในชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดนี่ก็ เข้ายากอยู่นะจริงๆแล้วเนี่ยใน บรรดาการ นักคำนวณทั้งหลายทั้งมวลนี่ ก็เข้ายากอยู่ใน ชุดที่จะวาง3ตัวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการท้าทายอย่างมากเลยนะครับสำหรับนักคำนวณ ในทุกแนวทางต่างๆนะครับวันนี้จะทำ วางตัววิ่งรูดในแต่ละรอบแต่ละรอบให้นะครับ ชุดแรกจะวางตัววิ่งรูดไว้ที่รอบเฉพาะกิจนี้ ให้รูด1นะครับ รูด1นะครับ1เลยนะครับรูด1วิ่งรูดที่1ตัวรองนะครับ รอง9นะครับรูด1นะครับ รอบแรกรูด1ไปเลย นะครับ มาลุ้นดูว่าการ วางเลขรูดวันนี้ ในสูตรพ่อครูจะ ติดหรือเปล่าจะติดหรือเปล่าจะเข้าหรือไม่นะครับเลข ชุดรูดนะครับ รูดเพื่อกันไม่ให้เสียทุนนะครับ1หน้า1หลัง มาได้ทั้งนั้น นะครับขอให้ เด้งจะเป็นยิ่งดีนะครับขอให้เด้งขอให้มา1บน1ล่างจะยิ่งดีนะครับสำหรับคอรูดนะครับ ตัวรองก็คือ9นะครับ รอบพิเศษนะครับรอบพิเศษ รูด0ไปเลย0วิ่งหมื่นไมล์ไปเลยนะครับ0วาง0ตัวเดียวนะครับ วาง0ตัวเดียว วาง0ตัวเดียวไม่ทราบว่า จะจับถูกตัวหรือเปล่านะครับ รูด0นะครับ ต่อมารอบฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินี้จะวาง ให้ที่ วางไว้ที่ รูด8 8นะครับ รูด8เลย รูด8รอง0เช่นกันนะครับ วันนี้0อาจจะไหลยาวๆวันนี้0อาจจะไหลยาวๆเลยต่อมารอบฮานอย รอบของ VIP นะครับ VIP ก็ให้ ตัวรูดนะครับ ตัวรูด1เช่นกันนะครับรอง0รอง0นะครับ รูด8รูด1รูด0รูด1นะครับ นี่คือตัววิ่งรูดในแต่ละรอบนะครับวันนี้ เฉพาะกิจ รูด1รอง9นะครับ พิเศษรูด0ตัวเดียวนะครับปกติรูด8รอง0นะครับ VIP ก็รูด1นะครับ รูด1รอง0เช่นกันนะครับ0กับ1วันนี้น่าจะไหลยาวๆนะครับ ตามแนวทางของสูตรนะครับตามแนวทางของสูตร ส่วนรอบ ของ ชุด2ตัว3ตัว2ตัวโต๊ดนะครับ2ตัวโต๊ด ไอ้2ตัวบนล่างนะครับ2ตัวบนล่างจะวางให้ที่เลขเด่น ดังนี้ครับ01 01 01วันนี้กลัวว่าจะกลับมาออก02รอบ เลขเก่าเลขตัวเก่าเมื่อวานนะครับ02 0 4 06นะครับ06ชุดสุดท้าย ระวังนะครับเลขชุด เดิมเมื่อวานนี้นะครับจะกลัวว่าจะกลับมาออกใน ซ้ำรอบของวันนี้นะครับ กินนมจีนเลยนะ สุพิษ กินนมจีนเลยว่าแปล ถ้วยชามที่หลังบ้านมา นมจีน น้ำยาอยู่บนเตาเลย อุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว พอดีมีเพื่อนสมาชิกเพื่อน ร่วมงานมา เดินออกมา ทักทายนะครับวันนี้พ่อครูอยู่เวรรอบกะดึกกะกลางคืนนะครับ ต่อมาชุด2ตัว ชุดต่อมาจะเป็นเลข12โอ้ยยุงมาแล้ว12ไม่กลัว พัดลมเลยยุง14 16 14 16 24 26ต่อมาเรามาดูชุด3ตัว ชุด3ตัว อ๋อเอาวางชุดกันก่อนนะครับวางชุดเลขกันหรือชุดระวังก่อนนะครับ ชุดระวังหรือชุดเลขตัวกันนี้ระวังนะครับชอบมาทุกวันนะครับ ระวัง ที่ชุด28 34เลขพี่น้องนะครับระวัง เลขในชุดสูตรพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ อาจจะออกตัวกลับนะครับในทุกๆวันนะครับในทุกๆวันอาจจะออกตัวกลับนะครับเพราะว่า สูตรของการคำนวณนั้น เราไม่สามารถระบุให้ เป็นบนเฉพาะบนล่างเฉพาะล่างหรือจะเป็นเลขตัวตรง จะเป็นเลขวางตัวตรงๆได้นะครับเพราะว่า ในสูตรการคำนวณนี้ไม่มีนักคำนวณคนไหนนี่นะครับที่จะ วางสูตรเฉพาะนะครับวางสูตรได้เฉพาะหลักเฉพาะ เฉพาะบนหรือเฉพาะล่างได้นะครับเพราะว่า มีออก กลับตาลปัตรกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณก็คือการคาดเดาแนวทางของ การวางตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้น สมาชิกและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมข้อมูลก็ควรที่จะ ระวัง เอาไว้ด้วยนะครับคือการกลับตัวเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อการกันทุนไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูชุด3ตัวชุด3ตัววันนี้จะเอาดีไหม เอาชุดแรกนะครับ ชุด3ตัว ชุด3ตัว114จริงๆแล้วมันเป็น411นะครับ411นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวเด่นในสูตรนะครับ พ่อครูก็เลยจับไว้ให้เป็นชุด4114นะครับต่อมาชุดที่2ก็เป็น028นะครับ อย่าลืมกลับเป็น6ขาไว้ด้วยนะครับ6ขา6กลับไว้ด้วยนะครับ ชุดต่อมาก็คือ034นะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับวันนี้พ่อครูลืมเอาไมค์ลอยมานะครับ ต่อมาเราก็มาดูชุดที่วางเป็น เลขเด่นให้นะครับเลขเด่นในวันนี้จะวางชุดแรกที่02 02 06 46 ไปไวๆเลยนะครับ14 14ชุดสุดท้ายอะไรดีชุดสุดท้ายก็คือเลขชุดกันนะครับเลขตัวกันชุดกันนะครับ อันตรายนะครับสำหรับเลขชุดกันนะครับ ชอบมาทุกวันนะครับชอบมาจะ แทบจะทุกวันนะครับ ไม่มาตัวตรงก็มาตัวกลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในชุดที่วาง หรือว่าชุดที่ เป็นตัวกันนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งตัวตรงและตัวกลับตลอด นะครับเพราะว่ามันไม่มีความแน่นอนใน การวางตัวเลขนะครับไม่มีนักคำนวณท่านใดและไม่มีสำนักไหนนะครับที่สามารถที่จะแม่นไปได้ตลอดกาลนะครับนี่คือพ่อครูจะนำมาพูดและนำมาอธิบายให้ทุกท่านทราบทุกวันทุกครั้งนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับหลายคนก็ไม่อยากจะไปกล่าวถึงนะครับแต่จะกล่าวถึงในส่วนรวมนะครับ ชอบยก ตัวเองขึ้นว่าเป็นเซียนนั่นเซียนนี้เซียนนั้นเทพนั้นเทพนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ คำว่าเซียนคำว่าเทพเนี่ยอย่า ไปอาจเอื้อมเลยนะครับมนุษย์เราปุถุชนธรรมดา มนุษย์เดินดินกินข้าว เราอย่ายกยอตัวเองเป็นไปถึงขั้น เทพขั้น ขั้นเทพขั้นครูขั้นเทพขั้น เทวาอะไรนู่นนะครับเพราะว่ามันคนละอย่างกับ มนุษย์เราธรรมดานะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดวาง3ตัวนี่วาง3ตัวก็จะวาง ชุด3ตัว สวยทุกชุดนะ FC นะ ระวังนะครับเมื่อวานนี้เข้าชุดโต๊ด3ตัวโต๊ดได้นะครับตรงช่องนี้ ช่องตรงนี้เลยที่เดียวกับตรง2028นี่เลยนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสเช่นกันนะครับมีโอกาสเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ต่อมาชุด3ตัว อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็สวยนะครับ มันมีแค่นี้3ชุดก็ วางเป็นชุดเด่นไปเลยนะครับ3ตัวนะครับ ให้สมาชิกเลฟซีทุกท่านพิจารณาใช้ด้วยความ พิจารณาท่องแท้ให้ท่องแท้นะครับการนำข้อมูลไปใช้ก็ ใช้ดุลพินิจ ใช้การพิจารณาให้ดีนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกข้อมูลไปใช้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจในทุกๆครั้งนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับ หวยมันเป็นแค่แนวทางวางตัวเลข ตามการคาดเดา ตามหลักการและการคาดเดาของ สำนักนั้นๆนะครับไม่สามารถรับประกันไม่สามารถฟันธงได้ว่า หวย ตัวเองจะออกได้ตรงๆนะครับพ่อครูไม่เคยรับประกันไม่ฟันธงว่าหวยพ่อครูจะมา 100% หรือมา 1,000,000% นะครับเพียงแต่นำมา วางแล้วก็อธิบายให้ ทุก ท่านนำข้อมูลไปเลือกใช้ด้วยการใช้สติและ พิจารณาให้ถ่องแท้นะครับก่อนที่จะนำข้อมูลไปเลือกใช้ก็ เลือกตามชอบนะครับเลือกตามชอบตามความคิดของตัวเองนะครับ อย่าเชื่อ ในคำโฆษณา เกินไปนะครับ ไม่มีใครแม่นที่สุดในโลกนะครับสำหรับช่องพ่อครูข้อค้ำคูณก็ไม่เคยแม่นนะครับแต่ว่า วางแนวทางให้ เป็นแนวทางในการเลือก ใช้ข้อมูลนะครับไม่เคยบอกว่าสูตรตัวเองแม่นที่สุดนะครับ เพียงแต่เคยบอกว่า มีความน่าจะเป็นไปได้แค่นั้นประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิก FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมข้อมูลด้วย จนจบแล้วก็ขอจง กด กระดิ่งกดกำลังแรงใจให้แก่พ่อครูด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้แก่พ่อครูนะครับในการ เป็นกำลังใจในการทำงานในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ให้สมาชิก FC ทุกท่าน โชคดีกันทุกคนนะครับตื่นเช้ามารับทรัพย์ก้อนโตกับ นำแนวทางของหวยฮานอยเด็ดๆสูตรพ่อครูค้ำคูณพารวยไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วขอให้เกิด ความสำเร็จดังมุ่งหวังตั้งใจทุกสิ่งทุกประการนะครับ ต้องการ ปรารถนาสิ่งใดประการหนึ่งขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วย ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีและสวัสดีนะครับจากพ่อครูค้ำคูณพารวย Channel
อืม สุดยอดเลย